สวัสดีครับ เนี่ยเนี่ยผมใส่ลันนะครับ เนี่ยคลิปก่อนหน้านั้นนะผมผมใส่แล้วมันมัน ปลาไหลเข้าแล้วมันตายครับ เนี่ยผมมาเลยหาวิธีแก้ใหม่นะครับ เนี่ยครับ ไอ้ตรงตะข่ายพลาสติกนะครับนี่ครับ ปลาไหลเข้าแล้วตายครับ มันกลับหัวไม่ได้นะครับ นี่ครับเลยผมก็ต้องแก้ตะข่ายใหม่นะครับ นี่ครับ อ่ามันห้าขีดนะครับตัวนี้ นี่ครับ อ้าววันนี้หลังจากแก้เรียบร้อยนะครับวันนี้ไปยกลันนะครับช่วงเช้านะครับ หลังจากแก้เรียบร้อยแล้วมันเป็นยังไงครับ ลองไปดูนะครับ อันนี้กำลังเดินไปนะครับเนี่ยเนี่ยนะอันนี้นาปีนะครับเนี่ยเขาก็จะเตรียมทำนาปีนะครับ นะครับ อ่ะกำลังเดินไปนะครับเหยื่อก็หอยเชอรี่ครับผสมปูนาเหมือนเดิมนะครับ ปูนาเนี่ยกับผมก็ใส่นิดๆนะครับเพื่อล่อกลิ่นนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ ที่หลังจากแก้ใหม่แล้วครับเนี่ยผมก็สอดสอดวางไว้นะครับ แล้วก็เอาหญ้าโปะปิดไว้นะครับเนี่ยครับ อ่ะมาดูกันนะครับ อ้าวเห็นตัวแล้วนะครับเห็นปลาไหลนะครับนะครับ เนี่ยผมจะวางแบนๆแบบนี้นะครับ อ่าโอเคเลยครับ เนี่ยครับ อ่า เนี่ยผมแก้ใหม่นะครับ เนี่ย ส่งเมธนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับแบบนะอ่ะไปดูต่อไปนะครับ เพราะปกติผมใส่ทุกวันนะครับ ผมใส่ทุกวันอยู่แล้วครับฝั่งโน้นผมก็ใส่นะครับฝั่งโน้น นะครับอ่ะมาดูกันนะครับ อ่าผมก็สอดวางวางไว้สอดสอดก็วางไว้นะครับเหมือนกันหมดนะครับ นี่ครับแบนๆแบบนี้นะครับ นี่ครับโอเคเลยครับแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยมันกลับหัวได้นะครับสุดยอดนะครับ อ่าโอเคเลยครับ อ่าน่ะแบบนี้นะครับ มันก็ต้องประสบการณ์เองด้วยนะครับต้องสังเกตด้วยนะครับ ว่าอันไหน ตายมันหาสาเหตุสาเหตุนะครับอ่ะดูต่อไปนะครับ อ่าผมก็สอดวางไว้แบบนี้นะครับ อ่าแล้วเนี่ยครับ เอาหญ้าปกปิดไว้นะครับ อ้าวเห็นรอยเปียกนะครับเนี่ยเห็นรอยเปียกน่าจะถูกนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะดึงดูนะครับ นี่ครับโอเคเลยครับ เนี่ย เนี่ยท่านถ้าท่านไหนอยากจะทำต้องทำแบบนี้นะครับผมว่าโอเคนะครับ แต่ข้อเสียนะถ้าเกิดว่าน้ำเพิ่มขึ้นนะแป๊บเดียวท่วมนะครับ นะไปดูต่อไปนะครับ นะตามหญ้าตามอะไรนะผมก็สอดสอดแล้วก็วางไว้นะครับ นะ นะวางไว้แบบแบนๆแบบนี้นะครับนี่ครับ นะนะ ตอนนี้เบานะครับเบาเร็วนะครับคงไม่ถูกนะครับ นะไม่ถูกนะครับเห็นเห็นแต่หอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่เนี่ยผมใส่ไม่เยอะนะสามสี่อันนะครับนะครับ อ่ะดูต่อไปนะครับ อ่าสอดสอดแล้วก็วางไว้เลยนะครับ ผมจะวางไว้แบบแบนแบนแบบนี้นะครับแต่ข้อเสียเนี่ยน้ำเพิ่มขึ้นเนี่ย ท่วมง่ายนะครับปลาไหลตายนะครับถ้าท่วมแล้วนะครับ อ่าไม่ถูกนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ ไปดูต่อไปนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เสียบไว้ในปลาลกนะครับ อ่าเสียบไว้เลยนะเนี่ยครับ อ่าลองดูนะครับนะ เนี่ยเสียบแบบง่ายๆนะครับ อ๋อตัวนี้หนักนะครับ เนี่ยโอเคเลยครับเนี่ยสุดยอดนะครับ เนี่ย โอเคเลยและกลับหัวได้ด้วยนะครับเนี่ยโอเคเลยครับต้องแบบนี้นะครับ เอาดูต่อไปนะครับ นะครับเนี่ยสอดสอดไว้ตามใบไม้ใบไม้อะไรครับสอดไว้ง่ายๆนะครับ อ่ะ ต่อไปอ่ะ อ่าไม่ถูกนะครับอ่ะ เห็นแต่หอยเชอรี่นะครับอ่ะไม่เป็นไรครับ อ่ะดูต่อไปนะครับ นะตามหญ้าตามอะไรเนี่ย เนี่ยผมก็วางวางไว้นะครับสอดสอดแล้ววางไว้นะครับนะครับ นะครับ อ้าวโอเคนะครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับอ่ะไปสรุปอยู่ที่บ้านนะครับ เนาะเนี่ยสรุปอยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าผม อันนี้อันนี้หอยจุบนะครับเพราะว่าเก็บมาทำกับข้าวทำอะไรครับ อ่ะมาถึงแล้วนะครับหลังจากยกทั้งหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะได้น้ำหนักกิโลนะครับ ว่าช่วงนี้ได้ด้วยนะรู้สึกว่าได้นะ นะ นะช่วงนี้ได้นะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอใส่ ตะข่ายถุงนะครับเดี๋ยวจะไปชั่งน้ำหนักดูนะครับ เนี่ยโอเคเลยครับเนี่ยครับ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่ถุงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้น้ำหนักกี่ตัวนะครับเอ้ยกิโลนะครับ อ่ะหลังจากใส่เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะไปดูกันนะครับว่าจะน้ำหนักกิโลนะครับ อ่ะไปดูกันนะครับ อ่าโอเคแล้วประมาณสามโลสี่ขีดนะครับ ก็โอเคนะครับ เนี่ยแบบนี้สุดยอดแล้วนะครับ เอาขอบคุณมากนะครับที่คอยติดตามนะครับสวัสดีครับ